ผู้บัญชาการทหารอากาศคาดว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ยังไม่ทราบว่าจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเมื่อใดพลอากาศเอกประจินจั่นตอง ผู้บัญชาการทหารอากาศในฐานะรองหัวหน้าคสช.ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราว คาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่ผู้รับผิดชอบกำลังเร่งดำเนินการต่อไป ซึ่งรายละเอียดยังไม่ได้แจ้งให้ทราบ
วันพฤหัสที่แล้วทราบว่าร่างเนี่ยกำลังจะเสร็จ แล้วก็คาดว่าจะเสร็จเมื่อวัน จันทร์อังคาร ที่ผ่านมา ส่วนนี้เนี่ย เป็นกระบวนการที่ทาง ผู้รับผิดชอบจะเริ่มการต่อไป ซึ่งรายละเอียดเนี่ยท่านไม่ได้แจ้งให้พวกเราทราบนะครับ
ทูลเกล้าหรือยังคะ
ท่านไม่ได้แจ้ง เราก็เฝ้าติดตามอยู่เหมือนกัน
พลอากาศเอกประจินระบุว่าขณะนี้มีคำสั่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ จึงไม่น่าที่จะมีการต่ออายุราชการ ส่วนผู้ที่จะมารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ จะต้องมีความพร้อมในการทำงาน และรับภาระทุกเรื่องของกองทัพอากาศได้อย่างสมภาคภูมิ